พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง การพิพากษากับพระเมตตา สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับบทเตรียมจิตใจ จากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันสำหรับวันนี้นะครับได้มีข้อความอย่างนี้ว่า พระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกๆหยดจากตาของเขาทั้งหลาย และความตายจะไม่มีอีกต่อไป ความโศกเศร้าการร้องไห้การเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไป ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับความหวังของคริสเตียน คุณผู้ฟังครับชีวิตคริสเตียนนั้นเป็นชีวิตที่มีความหวัง ในพระเมตตาคุณของพระเจ้านะครับเพราะว่าถ้าปราศจากความหวังนี้เราก็ดำเนินชีวิตอะไรไม่ต่างกับผู้ที่อยู่ในความมืดมนนะครับดังนั้นจึงขอบพระคุณพระเจ้าอย่างมากมายที่เรามีความหวังใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเพราะว่า ทุกวันนี้เราอยู่ในความคร่ำครวญอยู่ในความทุกข์ระทมใจอย่างมากมายมีน้ำตาแทบทุกวันนะครับ เราทั้งหลายทนทุกข์จากการดำเนินชีวิตติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าจากการถูกกดดันถูกกดขี่ข่มเหงในความเชื่อของเราหลายคนถูกปฏิเสธจากครอบครัวเมื่อมาเชื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเขาต้องร้องไห้จนน้ำตาจะเป็นสายเลือดอดทนเสียใจ และมีความรู้สึกไม่รู้จะหาทางออกอย่างไรได้ แต่ขอบพระคุณพระเจ้านี่แหละความทุกข์ใจทั้งหมดเหล่านี้ที่ถูกกัดกดขี่ข่มเหงถูกกดดันที่มันคอยกรัดกัดกร่อนจิตใจให้ทุกข์ระทมใจทั้งหมดนี้น้ำตา แห่งความทุกข์ระทมเหล่านี้ในวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะได้รับการเช็ดน้ำตาทุกหยด และเราทั้งหลายจะได้รับชัยชนะร่วมกับองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมวิวรณ์ที่เราจะมาศึกษาร่วมกันวันนี้นะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันเลยนะครับอยู่ในพระธรรมวิวรณ์บทที่เก้าข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบเอ็ด พระธรรมวิวรณ์บทที่เก้า ข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบเอ็ด มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เมื่อทูตสวรรค์องค์ที่ห้าเป่าแตรขึ้น ข้าพเจ้าเห็นดาวดวงหนึ่งที่ได้ตกจากฟ้าลงมาที่แผ่นดินโลกแล้ว พระเจ้าประทานลูกกุญแจสำหรับช่องของบาดาลลึกให้แก่ดาวดวงนั้น เมื่อท่านเปิดช่องของบาดาลนั้น ก็มีควันพุ่งขึ้นมาจากช่องนั้นเหมือนอย่างควันของเตาใหญ่ ดวงอาทิตย์และอากาศก็มืดไปด้วยควันจากช่องนั้น และมีฝูงตั๊กแตนออกจากควันนั้นมาอย่างแผ่นดินโลก พระเจ้าประทานอำนาจกับตั๊กแตนพวกนั้นเหมือนอย่างอำนาจของพวกแมงป่องแห่งแผ่นดินโลก พระองค์ตรัสบอกพวกมันไม่ให้ทำร้ายหญ้าบนแผ่นดินโลกหรือพืชเขียวหรือต้นไม้ แต่ให้ทำร้ายเฉพาะคนทั้งหลายที่ไม่มีตราของพระเจ้าบนหน้าผากของเขา พระองค์ไม่ให้ฆ่าคนพวกนั้นแต่ให้ทรมานเขาห้าเดือน ความทรมานของพวกเขานั้นเป็นเหมือนอย่างความทรมานเมื่อถูกแมงป่องต่อย ตลอดระยะเวลานั้นคนทั้งหลายจะแสวงหาความตายแต่จะไม่พบเขาอยากจะตายแต่ความตายจะหนีจากพวกเขาไป ตั๊กแตนพวกนั้นมีรูปร่างเหมือนม้าที่เตรียมพร้อมสำหรับสงคราม บนหัวของมันมีสิ่งที่ดูเหมือนอย่างมงกุฎทองคำและหน้าของพวกมันเหมือนอย่างหน้าของมนุษย์ พวกมันมีผมเหมือนอย่างผมของผู้หญิง ฟันของมันเหมือนอย่างฟันของสิงโต พวกมันมีเกราะป้องกันอกเหมือนอย่างเกราะเหล็ก เสียงปีกของมันเหมือนอย่างเสียงของรถและม้ามากมายที่กรูเข้าสู่สงคราม พวกมันมีหางและมีเหล็กในเหมือนแมงป่อง หางของมันนั้นมีอำนาจที่จะทำร้ายมนุษย์ตลอดห้าเดือน พวกมันมีทูตของบาดาลลึกเป็นกษัตริย์ปกครองเหนือมัน ทูตผู้นั้นมีชื่อภาษาฮิบรูว่าอาบัดโดนและในภาษากรีกว่าอปอลลีโยน วิบัติที่หนึ่งผ่านไปแล้วนี่แน่ ยังมีวิบัติอีกสองอย่างที่จะตามมาหลังจากนี้ เมื่อทูตสวรรค์องค์ที่หกเป่าแตรขึ้น ข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงหนึ่งออกมาจากเชิงงอนมุมทั้งสี่ของแท่นบูชาทองคำ ที่อยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า เสียงนั้นกล่าวกับทูตสวรรค์องค์ที่หกที่ถือแตรนั้นว่า จงปล่อยทูตสวรรค์ทั้งสี่ที่ถูกมัดไว้ที่แม่น้ำใหญ่ คือแม่น้ำยูเฟรติสนั้น และทูตสวรรค์ทั้งสี่ก็ถูกปล่อย พวกเขาได้รับการเตรียมไว้สำหรับชั่วโมงวันเดือนและปีเพื่อจะฆ่ามนุษย์เสียหนึ่งส่วนสาม จำนวนกองทหารม้าคือสองร้อยล้าน ข้าพเจ้าได้ยินจำนวนของพวกเขาในนิมิตนั้นข้าพเจ้าเห็นม้าทั้งหลายเป็นอย่างนี้คือ ผู้ที่นั่งบนหลังม้าพวกนั้นมีเกราะป้องกันอกสีแดงเพลิงสีน้ำเงินครามและสีเหลืองกำมะถัน หัวม้าทั้งหลายเหมือนอย่างหัวสิงโต มีไฟ ควันและกำมะถันพุ่งออกจากปากของมัน มนุษย์ถูกฆ่าหนึ่งส่วนสามด้วยภัยพิบัติสามอย่างนี้คือ ไฟควันและกำมะถันที่พุ่งออกจากปากของมัน เพราะว่าอำนาจของม้านั้นอยู่ที่ปากและที่หางของมัน เพราะหางของพวกมันเหมือนงูที่มีหัวซึ่งพวกมันใช้ทำร้ายคนได้ มนุษย์ที่เหลืออยู่ที่ไม่ได้ถูกฆ่าด้วยภัยพิบัติเหล่านี้ไม่ได้กลับใจจากการกระทำที่เกิดจากน้ำมือของพวกเขา ไม่ได้เลิกบูชาผีและรูปเคารพต่างๆที่ทำด้วยทองคำเงินทองสำริดหินและไม้ซึ่งไม่สามารถดูหรือฟังหรือเดิน และพวกเขาก็ไม่ได้กลับใจจากการฆาตกรรมหรือจากการใช้เวทมนต์หรือจากการล่วงประเวณีหรือจากการลักขโมย จบพระธรรมวิวรณ์บทที่เก้าข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบเอ็ด คุณผู้ฟังครับบทเรียนจากเสียงแตรที่หนึ่งถึงที่สี่นั้นนะครับเราได้เห็นบทเรียนอย่างนี้คือประการแรก การอธิษฐานของธรรมิกชนนั้นเกิดผล ยอนใส่ใจเป็นพิเศษเรื่องการถวายเครื่องหอมพร้อมด้วยคำอธิษฐานของธรรมิกชน แม้พวกธรรมิกชนเหล่านี้เป็นคนเล็กน้อย เป็นคนที่ถูกข่มเหงไม่ได้เป็นคนสำคัญใหญ่โตอะไร แต่คำอธิษฐานของพวกเขานั้นสำคัญและยิ่งใหญ่ คำอธิษฐานของเขานั้นเป็นเหมือนไฟ ที่เผาเครื่องบูชาซึ่งในที่สุดแล้วจะเห็นว่าการเคลื่อนไหวยิ่งใหญ่ทั้งหลายต่อจากนี้ล้วนผ่านทางคำอธิษฐานของพวกเขาทั้งสิ้น พระธรรมในตอนนี้หนุนใจผู้เชื่อทั้งหลายให้หมั่นอธิษฐานอยู่เสมอ แม้เราผู้เชื่ออาจจะเป็นเพียงผู้เล็กน้อย แต่คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนำสู่การเคลื่อนไหวยิ่งใหญ่ได้ โดยเฉพาะการเคลื่อนไหวที่นำไปสู่การไถ่โลก เราไม่ได้บังคับให้พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของเรา เราไม่รู้ว่าพระองค์จะตอบเมื่อไรหรือตอบอย่างไร เราไม่รู้ด้วยว่าคำอธิษฐานของเรานั้นจะเกิดผลมากน้อยเพียงไร แต่สิ่งที่พระธรรมตอนนี้หนุนใจคือให้เรารู้ว่าคำอธิษฐานของเรานั้นมีความสำคัญ คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นพระเจ้าฟัง พระเจ้าใช้คนเล็กน้อยอย่างเรามีส่วนต่อพันธกิจที่ยิ่งใหญ่ที่นำแผ่นดินโลกกลับสู่แผ่นดินของพระเจ้าผ่านคำอธิษฐานของเราได้ บทเรียนที่สองจากภัยพิบัติของเสียงแตรคันที่หนึ่งถึงคันที่สี่นั้นคือ ภัยธรรมชาตินำสู่การเปลี่ยนแปลง เราไม่ได้สรุปว่าทุกภัยธรรมชาติคือภัยพิบัติของพระเจ้า แน่นอนว่าเราอยู่ในโลกที่ไม่สมบูรณ์ โดยมากแล้วภัยธรรมชาติมักจะเกิดมาจากผลการกระทำของมนุษย์เราด้วย ความเจริญทางเทคโนโลยี ทำให้มนุษย์สามารถใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างสุรุ่ยสุร่าย เป็นผลให้ระบบนิเวศทางธรรมชาติเสียความสมดุล เกิดภาวะโลกร้อนเกิดมลภาวะทั้งในอากาศในทะเล และแหล่งน้ำทั้งหลาย เราเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดภัยธรรมชาติได้เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตาม แตรคันที่หนึ่งถึงสี่นั้น กล่าวถึงภัยธรรมชาติที่เจาะจงว่ามาจากพระเจ้า เจาะจงถึงการทำลายล้าง ถึงความสูญเสีย ถึงสิ่งเลวร้ายมากมาย ที่ดูแล้วน่าทุกข์ใจและน่าเศร้าใจ สิ่งที่ดูน่าหดหู่ทั้งหลายเหล่านี้ ล้วนมีความหวังได้เสมอในพระเจ้า เหมือนภัยพิบัติสิบประการในอียิปต์ที่นำสู่การปลดปล่อยคนของพระเจ้าจากแดนทาสให้ไปนมัสการพระเจ้าฉันใด ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นล้วนยังอยู่ในพระประสงค์ที่ดีของพระเจ้าได้ฉันนั้น สำหรับผู้อ่านที่เชื่อในพระเจ้า ภัยพิบัติเหล่านี้เป็นเหมือนเสียงเตือนให้เราเตรียมพร้อม แต่ไม่ได้ให้เราสิ้นหวัง เพื่อเราจะไม่ได้มองโลกสวย หรือไม่ได้คิดว่าในพระเจ้ามีแต่พระพร เพราะก่อนแผนการไถ่สำเร็จนั้น ยังมีภัยพิบัติอีกมากมาย ที่เราทั้งหลายยังต้องเผชิญ ภัยเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนการไถ่ แต่เราไม่ต้องตกใจหรือไม่ต้องสิ้นหวัง เพราะพระเจ้ายังทรงครอบครอง ให้เราเชื่อมั่นและวางใจว่า พระองค์มีสิ่งที่ดีกว่ารออยู่ข้างหน้า คุณผู้ฟังครับ แตรคันที่ห้าและคันที่หกนั้น เป็นภัยพิบัติที่มาถึงมนุษย์โดยตรง คือต่อผู้ที่ไม่มีตราประทับของพระเจ้า แตรที่ห้าเป็นภัยจากฝูงตั๊กแตน และแตรที่หกเป็นภัยจากกองทัพม้าศึก รูปร่างหน้าตาของทั้งฝูงตั๊กแตน และกองทัพม้าศึกนั้น ดูแปลกประหลาดเหมือนเทพนิยาย แต่มีเป้าหมายเพื่อสร้างความน่าสะพรึงกลัวให้กับผู้อ่านในเรื่องภัยพิบัติเหล่านี้ โดยมีจุดประสงค์เพื่อทำให้เกิดการกลับใจใหม่นั่นเองครับ แตรที่ห้านำมาสู่การทรมานมนุษย์ผ่านฝูงตั๊กแตน หลังจากทูตองค์ที่ห้าเป่าแตร ย้อนเห็นดาวดวงหนึ่งที่ได้ตกลงมาจากฟ้ามายังแผ่นดินโลกแล้ว พระเจ้าประทานลูกกุญแจสำหรับช่องบาดาลลึกให้แก่ดาวดวงนั้น ดาวที่ตกจากฟ้าเป็นสัญลักษณ์ของทูตสวรรค์ ดาวดวงนี้ได้รับมอบกุญแจเปิดช่องบาดาลลึก อันเป็นสถานที่ที่มารร้ายถูกคุมขังไว้ตามความคิดของชาวยิว ยอห์นไม่ได้อธิบายว่าดาวดวงนี้จะเป็นทูตที่กบฏและถูกขับออกจากสวรรค์ หรือเป็นทูตสวรรค์ที่พระเจ้าใช้มา แต่ที่สำคัญดาวดวงนี้อยู่ภายใต้อำนาจของพระเจ้า เป็นผู้ได้รับมอบกุญแจบาดาลลึกนี้ และมีหน้าที่เปิดช่องบาดาลลึกตามการอนุญาตของพระเจ้า เมื่อดวงดาวนั้นเปิดช่องบาดาล เหล่ามารร้ายได้ออกมาในรูปของตั๊กแตนเพื่อทำร้ายคนบนแผ่นดินโลก โดยเริ่มจากมีควันจำนวนมากพุ่งออกมาจากช่องบาดาล ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความมืดเพราะควัน เป็นบรรยากาศแห่งความเลวร้าย และแล้วสิ่งที่ออกมาจากควันคือฝูงตั๊กแตนที่ขึ้นมาจากหลุมบาดาลลึกมาบนแผ่นดินโลก มีหลายสิ่งที่น่าประหลาดใจสำหรับตั๊กแตนฝูงนี้ ประการแรก พวกมันมีอำนาจเหมือนอย่างอำนาจของพวกแมงป่องแห่งแผ่นดินโลก พวกมันไม่ใช่ตั๊กแตนกินพืช แต่เป็นตั๊กแตนมีพิษทำร้ายคนได้ ประการที่สอง พระเจ้าเป็นผู้ประทานอำนาจให้กับตั๊กแตนพวกนั้น เป็นการเน้นย้ำว่าภัยร้ายแรงนี้อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า และประการที่สาม พระเจ้ากำกับให้ตั๊กแตนทำร้ายคนแทนพืช พระเจ้าได้ประทานอำนาจให้พวกตั๊กแตนและกำกับให้ตั๊กแตนมาทำร้ายผู้คน ไม่ใช่พืชพันธุ์หรือต้นไม้ ฝูงตั๊กแตนประหลาดนี้แตกต่างจากฝูงตั๊กแตนที่เป็นภัยพิบัติที่น่ากลัวของคนอิสราเอลในอดีต ที่เป็นพวกทำลายพืชผล ทำลายแหล่งอาหาร นำสู่การกันดารอาหารใหญ่หลวง พระเจ้าเจาะจงให้ฝูงตั๊กแตนทำร้ายเฉพาะคนที่ไม่มีตราประทับของพระเจ้า ฝูงตั๊กแตนนี้เลือกทำร้ายคนเจาะจงเป็นอย่างมาก พวกมันไม่ได้ทำร้ายสัตว์อื่นๆ ไม่ได้ทำร้ายคนทั่วไป แต่ทำร้ายเฉพาะคนทั้งหลายที่ไม่มีตราของพระเจ้าบนหน้าผากของเขาเท่านั้น การทำร้ายนี้ยิ่งเฉพาะเจาะจงมากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้เราเห็นถึงวัตถุประสงค์ของภัยพิบัตินี้มากขึ้นเท่านั้นว่าภัยจากตั๊กแตนไม่ใช่ภัยธรรมชาติทั่วไป ไม่ได้เกิดจากความไม่สมดุลตามธรรมชาติ ไม่ได้ส่งผลกระทบกับทุกคน แต่ส่งผลกระทบเฉพาะกับผู้ที่ไม่มีตราประทับของพระเจ้า อันหมายถึงผู้ที่เป็นปฏิปักษ์ของพระเจ้า พวกที่ข่มเหงคนของพระเจ้า พวกที่ติดตามสัตว์ร้าย พระเจ้าเจาะจงให้ทรมานคนนานห้าเดือน ยอห์นได้บรรยายถึงความทุกข์ทรมานอย่างถึงที่สุด แม้อยากจะสิ้นสุดความทรมานด้วยความตายก็ยังไม่ได้ วิวรณ์ให้รายละเอียดรูปร่างหน้าตาของฝูงตั๊กแตนที่ประหลาดเหล่านี้ เหมือนกองทัพเหล่ามารร้าย หน้าตาตั๊กแตนเหมือนสัตว์ประหลาดที่มาเพื่อพร้อมสู้และทำลายข้าศึก ก่อนอื่นเราต้องตระหนักว่ารูปร่างหน้าตานี้ เน้นการสื่อความหมายเป็นสำคัญมากกว่าการพยายามตีความว่าตั๊กแตนที่ว่านี้คือสิ่งใด และที่สำคัญคือคำอธิบายภาพตั๊กแตนนี้มีบางส่วนมาจากพระธรรมโยเอล นอกจากนี้ฝูงตั๊กแตนนี้มีทูตของบาดาลลึกเป็นกษัตริย์ปกครองเหนือมัน โดยทั่วไปแล้วฝูงตั๊กแตนไม่ต้องมีกษัตริย์หรือผู้นำ แต่ตั๊กแตนฝูงนี้มีผู้นำเฉพาะเจาะจง ผู้นำมีชื่อทั้งภาษาฮิบรู อาบัดโดน และภาษากรีกชื่ออปอลลิโยน ทั้งสองชื่อแปลเหมือนกันคือผู้ทำลาย ยอห์นไม่ได้กล่าวเจาะจงว่ากษัตริย์ผู้นี้คือใคร อาจมีหลายๆทฤษฎีที่กำหนดว่าอาจจะเป็นซาตานหรือทูตสวรรค์ที่ได้รับกุญแจบาดาล หรือทูตสวรรค์อีกองค์อื่นๆ หรือเป็นคนนอกกฎหมายเป็นต้น แต่ยอห์นไม่ได้เน้นให้เรารู้ว่ากษัตริย์ผู้นี้คือใครในตอนนี้ แต่เน้นว่าพวกเขามีกษัตริย์ที่นำสู่การทำลาย คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับ ผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน มาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับ ซึ่งมีใจความว่า คุณจะตอบสนองอย่างไร ในขณะที่แตรทั้งเจ็ดของการพิพากษาถูกเป่าออกมาอย่างต่อเนื่อง และวิบัติที่เกิดขึ้นก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ แตรตัวที่ห้าและหก ปลดปล่อยฝูงปีศาจออกมาในรูปภัยพิบัติจากฝูงตั๊กแตน นำโดยทูตของซาตานที่ตกลงมาจากฟ้า โดยมีเป้าหมายเพื่อทำลายล้าง แตรตัวที่หก ปลดปล่อยกองทหารม้าที่ใหญ่มหึมาออกมา เพิ่มความเจ็บปวดทรมานบนโลกด้วยอำนาจมืดของมัน เป็นเรื่องยากที่จะอำพรางภาพการพิพากษานี้ให้ดูไม่น่ากลัว แต่ในความมืดมิดยังมีแสงแห่งความหวังสามเรื่องที่ส่องประกายให้เราเห็น แสงแรกคือ ด้วยพระเมตตาของพระเจ้า ภัยพิบัติเหล่านี้ถูกกำหนดให้เกิดในระยะเวลาที่จำกัด และถูกจำกัดวงของความเสียหาย แสงที่สองคือภัยพิบัติเหล่านี้ไม่ใช่ความรุนแรงที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นผลจากการที่พระเจ้าทรงพิพากษาผู้ที่ปฏิเสธพระเจ้าและไม่ยอมรับวิถีทางของพระองค์ ทั้งยังกดขี่ข่มเหงประชากรของพระเจ้าอย่างโหดร้ายทารุณด้วย แสงที่สามก็คือ แม้เหตุการณ์เหล่านี้จะน่าสะพรึงกลัว แต่ยังคงมีโอกาสให้กลับใจใหม่ได้ หรือมีโอกาสให้กลับใจได้เพราะความน่ากลัวนั้นก็เป็นได้ เพราะแตรของการพิพากษา นำภัยพิบัติมาในรูปแบบเดียวกับที่เกิดขึ้นกับฟาโรห์ในพระธรรมอพยพบทที่เจ็ดถึงบทที่สิบเอ็ด และดังเช่นที่มีคนต่างชาติบางคนในอียิปต์ได้หลบรอดจากภัยพิบัติโดยการเข้าร่วมกับประชากรของพระเจ้า ดังนั้นด้วยพระเมตตาของพระเจ้าจึงยังคงมีโอกาสที่จะกลับใจใหม่ได้อยู่เสมอเช่นกัน แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดก็ตาม คุณผู้ฟังครับและในตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
ถ้าห ชีวิตฉันไร้พระคริสต์ให้ความห่วงใย แน่แท้ต้องมีราชไกลเนรเทศไปพ้นสังคม มองโลกว่าเสียวอารมณ์ลุ่มหลงโลกลมเกียรติยศเงินทอง ที่มารครอบครองพะโลกมนทินมนมอง ถ้าหากชีวิตฉันไร้พระคริสต์ทรงสาธิตนำแน่แท้วิญญาณชอกช้ำคงไม่มีใครเลี้ยวมอง ด้วยเหตุความรักพระคริสต์ดลทุกดวงจิตที่พระทรงครอง สังคมอยู่ทองยอมโอบอุ้มรับโดยเต็มใจ ดูเถิดในสังคมพระเจ้า ช่างแสนชื่นใจ อยากที่จะหาเห็นมีสังคมอื่นไหน เทิดและทุนความรักเหนือยิ่งสิ่งใด จันลงรักประดับวิญญาณของความเป็นไทยเสรีนั้นให้เทียมกัน ถ้าหากดวงใจฉันไร้ความรักพระคริสต์ครอบครอง แน่แท้มันต้องจับจองปองประหารประหารพลัน ยุคใหม่ เล่ร้ายโลการวิวัฒนาการมันร้ายสังคม วิญญาณชนจมลงสู่ก้นเหวความมรณา ใจ ไม่ครวญหวนเอาใจใส่ เบื้องหลังชีวา อดีตผ่านมาลมเทินทางกว้างยังเคลา อานิจจา พระคริสต์ไม่ช่วยเราดวงวิญญาณจะถูกซาตานรูกรานชิงเอาที่ไปแล้วเศร้าทรมาน ถ้าหากทางชีวิตไร้พระคริสต์เป็นคมสองทางแน่แท้เดียวดายท่ามกลางความมืดมนอนทาการ น้อมขอบคุณพระวิญญาณพระคริสต์ประทานเพื่อสาธุชน นำวิญญาณพ้นรอดจากบ่วงแล้วพยามาร ใจ ไม่ครวญหวนเอาใจใส่ เบื้องหลังชีวา อดีตผ่านมาลงเดินทางกว้างยังเปล่า อานิจจา หากพระคริสต์ไม่ช่วยเราดวงวิญญาณจะถูกซาตาน รูกรานชิงเอาที่ไปแล้วเศร้าทรมาน ถ้า หากทั้งชีวิไร้พระคริสต์เป็นคมสองทางแน่แท้เดียวดายท่ามกลางความมืดมนนทาการ น้อมขอบคุณพระวิญญาณพระคริสต์ประทานเพื่อสาธุชน นำวิญญาณคนรอดจากบ่วงแล้วพยามาร